ครับผมครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับผมคลิปนี้นะครับถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นวันเสาร์นะครับนะวันนี้ ว่างๆนะครับจากการทำงานหลักนะครับก็จะมาทำงานลองในเรื่องของอาชีพเกษตรกรรมนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมีกระสอบนะครับกระสอบ อะไรกระสอบอีหยังนะครับภาษาอีสาน ก็คือกระสอบ กล้านะครับมัดกล้า จะมาดำนานะครับดำนาซ่อมเสริม นะครับข้าวที่ ไม่ออกไม่งอกนะครับนะเดี๋ยวก็เลยถ่ายคลิปไว้มาให้ดูกันนะครับ ในสไตล์ของครูนั่นแหละนะครับนะเดี๋ยวไปดูกันครับผมอันนี้ก็ถึงแล้วนะครับ กล้าที่ได้มาเนี่ยยาวนะครับยาวพอสมควรเดี๋ยวค่อยดูนะครับอ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแล้วกันที่หว่านข้าวไปนะครับนี่ หน้าหว่านนะครับเห็นไหมครับ ก็คงหว่านหลายคนยังไงก็คงจะมาประมาณว่าลืมนะครับลืมนะครับ ลืมจุดใหญ่เลยนะครับแล้วก็โน่นนี่โอ้ยหลายที่เลยสามสี่จุดนะครับข้างบนอีก ก็ไม่เป็นไรครับก็ <laughs> ซ่อมเสริมกันไปนะครับนี่ในบรรยากาศของทุ่งนานะครับในวันนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ <laughs> นาหว่านนะครับที่ ได้หว่านไปในครั้งก่อนนะครับเนาะนี่แหละครับนะ นี่มาดูกันละครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเอากล้าที่ อันเนี้ยลงไปไว้ข้างในไว้ไว้ข้างในตรงโน้นนะครับนะแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็จะ ค่อยๆดำไปในในช่วงนี้นะครับ ครับดูมัดกล้าเลยครับค่อนข้างยาวนะ ไม่รู้หนาไม่รู้แม่ไป ถอนมาจากนาใคร นะครับไม่รู้นาใครยาวนะเห็นไหมเป็นศอกเลยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาไปไว้ข้างล่างกันนะครับ แล้วก็จะดำนาให้ดูนะครับวันนี้ ครับอ่าเดี๋ยวเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ เดินก็ต้องระมัดระวังนะครับ ว่าตรงไหนพอเดินได้นะครับ นี่ครับมีน้ำนะครับช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับก็มีน้ำแล้วนะครับนี่ครับก็วางไว้แช่น้ำไว้แล้วก็ค่อยๆทยอยดำนะครับ อันนี้ครับก็ ที่ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับเห็นไหมครับใหญ่นะครับเดี๋ยวหมุนหมุนรอบๆให้ดู ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับอ่าค่อนข้างใหญ่ งั้นแล้วก็ทำไปครับนะวันว่างก็มาทำไม่ว่างก็ ให้แม่เขาทำไปนะครับก็มาช่วยได้เท่าที่ช่วยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการดำนานะครับสำหรับคนสมัยใหม่อาจจะไม่เคยทำเลย บางคนเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยทำก็มีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาดูแม่ดำก่อนแล้วกันไหนๆก็ถ่ายคลิปแล้วขอถ่ายแป๊บนึงค่อยทำช่วยแกครับฮะ อ่านี่ครับวิธีการดำแต่แกจะดำเร็วไปหน่อยนะครับ ไหนสาธิตศาสตร์มึงเอาหยกนิ้วนิ้วใดขึ้นมาจะไหนเอากี่ต้น
สามต้นสี่ต้น
ให้จับมึงอ่ะ เออนี่สามต้นนะครับเอาประมาณนี้อ่ะเราก็จะไหน เอาเอามันลงไปเลยบ่
อืมเอาลงไปเลย
ไม่ได้ใส่นิ้วโป้งเลยมั้ง
อืมใส่นิ้วโป้
อ๋อตอนนิ้วโป้ดันลงไปด้วยนะครับอ่าดันแล้วก็ดำแบบนี้ เนี่ยครับอาชีพชาวนาที่เป็นหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะครับก็จะทำลักษณะนี้ เขาก็เลยตั้งฉายาไว้ให้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรครับต้องทำตัวให้ขนานกับพื้นโลกนะครับอ่า ก็คือก้มหน้าลงไปนั่นเองนะครับดำแต่แกแม่ผมดำเร็วมากนะครับดูนะครับดำค่อนข้างเร็วพอสมควร นะครับ ก็ช่วงนี้ปีนี้มีน้ำเร็วนะครับยอมรับอ่าปลายเดือนพฤษภาก็มีแล้วแต่ก็ภาวนาให้ ภาวนาให้มีอย่างนี้เรื่อยๆนะครับภาวนาให้มีน้ำอย่าขาดนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจคนที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้นี่เนาะยังไม่ได้ ยังไม่ได้หว่านข้าวก็มีหลายพื้นที่เหมือนกันดังนั้นแล้วก็สู้ๆกันต่อไปค่อยๆดูกันนะช่วงนี้ฝนฝนงดฝนงดนะฝนมันก็ทิ้งช่วงนิดๆแต่ก็พยายามให้น้ำมันลดแล้วก็รีบหว่านกันนะครับนะเพราะว่ามันบางคนเขาหว่านเดือนมิถุนาแต่ตอนนี้คลิปนี้ถ่ายเนี่ยเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับนะปลายเดือนพฤษภา ดังนั้นแล้วเนี่ยก็หลายๆท่านก็ยังไม่ได้หว่านก็มีเยอะแยะนะครับอย่าง นาพ่อตาผมที่ร้อยเอ็ดก็ยังไม่ได้หว่านนะครับก็จะหว่านบอกว่าจะหว่านเดือนมิถุนายนนะครับแต่แถวบ้านผมเขาหว่านตั้งแต่เมษาเป็นต้นมานะครับก็ ก็อย่างนี้แหละไม่รู้เขารีบกันนะครับแต่ปีนี้ก็ยัง เหมือนกับฝนมาเร็วแต่ก็ขออย่าทิ้งช่วงนานก็พอนะครับอ่านี่ดูบรรยากาศการดำนาของแม่ไปด้วยเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูฝั่งโน้นนะครับอ่าโอเคครับอ่าดูแม่ไปแค่นี้แหละ อ่าครับในคลิปสาธิตนี้นะครับก็จะไม่ได้อุ้มมัดก้านะครับปกติเขาจะอุ้มมัดก้านะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเลย เพราะว่า ทุกครั้งแหละมาทีไรก็ไม่ได้เคยตั้งใจจะมาถ่ายคลิปแหละ แต่ว่าวันนี้ถ่ายไว้ก็ดีเพราะว่าถ่ายไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูได้ศึกษากันนะครับว่าวิถีชีวิตชาวนา ในสมัยนี้เขาทำกันไอ้สมัยก่อนเขาทำกันยังไงสมัยนี้เขาก็หว่านกันหมดแล้วแล้วก็มีรถ หว่านข้าวด้วยแล้วก็มี อุปกรณ์เสริมมากมายไม่ว่าจะเป็นรถดำนาหรืออุปกรณ์อะไรดำนาแล้วก็บางคนก็โยนเอานะครับแต่ว่าวันนี้สาธิตเลยแล้วกันว่าสมัยก่อน เขาทำนากันอย่างไรนะครับ ฮะ เดี๋ยวผมจะเอาวางไว้แบบนี้แหละแล้วก็สาธิตดีกว่านะครับสาธิตสักต้นสองต้นดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับผมใช้ประมาณสัก อ่าประมาณนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นแหละแต่ว่าต้นมันเล็กผมก็เลยรวมรวมดูแล้วมันก็น่าจะ รวมๆกันก็จะอยู่ที่สามต้นไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับอ่าทีนี้มาดูกัน ดูวิธีการจับนะครับนะผมจะจับอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ มาดูนิ้วอ้อมๆเลยนะครับ นี่จะจับอย่างนี้นี่นะครับ จับอย่างนี้ประคองต้นกล้ากอดต้นกล้าไว้นะครับ กอดต้นกล้าไว้เพื่อไม่ให้ต้นกล้าหักนั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ อย่าให้ตรงเขาเรียกว่าคอกล้านะครับ ตรงนี้คอรากกล้าเนี่ยนะครับ คอของต้นกล้าที่ระหว่างข้อต่อรากเนี่ยอย่าให้มันหักนะครับ ไม่ใช่ว่ามันหักไปอย่างนี้เวลากดลงไป บางคนกดแล้วมันหัก พอมันหักเนี่ย ต้นข้าวมันก็เก่งจริงนะครับ ว่าบางทีมันก็ขึ้น บางทีมันก็ไม่ขึ้น แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ขึ้น มันจะไม่งอกต่อ มันจะหัก เพราะว่าแล้วความเจริญเติบโตมันก็จะไม่เติบโตมันจะตายนะครับ ดังนั้นแล้วอย่าให้หักนะครับถามว่าต้นข้าวมันแข็งแกร่งจริงไหมจริงครับ แต่ก็อย่าให้มัน <laughs> อย่าให้มันหักเลยนะครับ อ่าทีทีนี้ดูอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยแต่เวลาดำเร็วๆมันก็จะประมาณประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย แต่ว่ายังไงก็ตามก็กอดไว้อย่างนี้นะครับอ้าวนะถ้าคนหัดดำใหม่ก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับทำอย่างนี้นะครับทำอย่างนี้แล้วก็จิ้มลงไปนะครับ นี่เวลานี่ก็ทำนิ้วห่างๆอย่างนี้ได้ ด้วยก็ได้ไม่ใช่ว่าลงไปอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ก็จะต้อง ทำเหมือน เหมือนตัววีนะครับนะอ่าลงไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ ขึ้นมานะครับ นี่อย่างนี้มันก็จะยืนต้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นะ อ่า เดี๋ยวอีกสักต้นก็แล้วกัน อ่า เดี๋ยวมาดูอีกสักต้น แล้วผมก็จะดำแล้วทีนี้ อ่า วันนี้ อ่า หมดก้านี่ก็กลับนะครับ อ่า ไม่ได้ว่ามาทั้งวันนะครับ ก็มาทำเฉพาะแวบๆวับๆเดี๋ยวทำเสร็จก็จะไป เดี๋ยวจะไปซักผ้าห่มหมอนมุ้งนะครับ ไปปั่น วันนี้ อ่านี่ครับดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้เราก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลย เพราะว่าดินข้างล่างเนี่ยมัน มันมันมีน้ำอยู่ มันก็เลยไม่ต้องไปเอาหัวแม่มืออุดไว้ไม่ต้องนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวดินโคลนมันจะไหลลงเอง เพราะว่ามันมีน้ำไงมันมีน้ำอย่างนี้ ถ้าถ้ามันไม่มีน้ำเนี่ย เป็นนาแห้ง นาแห้งที่เขาดำกันเนี่ยนะครับเขาก็จะเอาดำลงไปอย่างนี้ปักลงไปแล้วก็จะเอานิ้วหัวแม่มือปิดแบบนี้นะครับ แต่นี่เราไม่ปิดนะครับ ดูนะครับดูกันดีๆชัดๆดูใหม่อ่า เนี่ยสาธิตก็คือสาธิตนะครับ นี่ ปล่อยขึ้นมาเลยครับ แค่นี้เองครับนะเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดำสักนิดนึงเราจะมาถ่ายรูปให้ดูว่า ระยะห่างควรจะเท่าไหร่ก็กะเอานะครับ ระยะห่างตามระดับสายตานั่นแหละนะครับ มาชมฝีมือผมนะครับ เนี่ยฝีมือผม นี่ฝีมือผมนะครับ ก็สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ว่าต้นกล้าคอกล้าไม่หักก็แล้วกัน ยังไงก็เกิดขึ้นนะครับ ยังไงมันก็งอก ยังไงก็ยังไงก็เจริญเติบโตแน่นอนนะครับ อันนี้ได้หนึ่งมัดแล้วนะครับหนึ่งมัดได้เยอะไหมครับ ก็ดูจากที่ตาเห็นนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยเองนะครับ ไม่เยอะนะครับนะไม่เยอะ เอาครับตอนนี้ก็ได้สองมัดแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ดูความคืบหน้าว่าสองมัดมันได้เยอะแค่ไหนนะครับนะไปดูกัน <laughs> วันนี้มาเช้าเช้าก็ดี ก็ไม่เช้ามากนะครับ ตอนนี้ประมาณแปดแปดโมงแล้ว แต่ว่าแดดมันไม่ออกนะครับ เพราะว่าวันนี้เหมือนอากาศดีนะครับนะโอเคแล้วไปดูกันว่าสองมัดมันได้เยอะไหมนะครับนี่แหละครับกล้าสองมัดนะครับนะนี่ก็จะอยู่ประมาณนี้กับไปถึงนี่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่ไม่ได้เยอะนะครับกล้าก็เหลืออีกไม่กี่มัดนะครับเหลืออีก ประมาณห้าหกมัดนะครับ เหลืออีกห้าหกมัดก็ก็จะหมดนะครับ คุณแม่ก็จะพาได้กลับแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานอื่นต่อครับทำไปวันละนิดครับนะวันละหน่อย วันไหนมีก็ลงมาทำแต่ก็ทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำให้มัน ให้ต้นกล้าต้นข้าวมันเท่าๆกันในอายุช่วงอายุเท่ากันนะครับ ปล่อยไว้นานก็ไม่ได้ก็ต้องค่อยๆรีบๆทำๆไปนะครับ วันไหนมีเวลาเยอะแล้วก็มีกล้าเยอะก็ทำ นานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่วันก็แล้วกันนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราค่อย มาดูกันอีกทีเดี๋ยวหมดกล้านี่ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาปิดคลิปนะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้เหลือนะครับแล้วก็ ดำมาได้ประมาณนี้กล้ากี่มัดก็แม่ สิบเอ็ดมัดอ่ากล้าสิบเอ็ดมัดนะครับก็ได้ประมาณนี้ได้ตรงนี้แล้วก็ได้ตรงโน้นอุดตรงโน้นเรียบร้อยแม่อุดตรงโน้นแล้วตรงนี้ก็เหลือเยอะอยู่ตรงนี้นะครับนะ นี่นะครับก็เท่าที่เห็นนะครับก็จะเหลือเหลือเยอะอยู่นะ นี่เหลือเยอะอยู่เนี่ยเอาเนี่ยดูกันต่อไป นะผมเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ ว่าแต่ละปีทำนาไปยังไงนะครับอันนี้คุณแม่ก็จะเอา เอากล้าที่หนาๆนะครับเอาต้นกล้าที่หนาๆแยกออกมาแซมเข้าไปในส่วนที่มัน เขาเรียกว่าในส่วนที่มันไม่ไม่งอกไม่เกิดนะครับ อ่าตรงนู้นก็เสร็จแล้วตรงโน้นตรงนี้ก็สิบเอ็ดมัดในวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะดูอีกทีว่าจะได้กี่มัดนะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้มาอีกวันอาทิตย์นะครับอ่าจะจะได้ถ่ายหรือไม่ไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เรื่องของการทำนาจะถ่ายซ้ำๆกลัวไม่มีคนดูนะครับอ่า แต่คลิปนี้ก็ไม่มีคนดูหรอกผมว่า อ่าได้สักสิบวิวก็ยังดีนะครับนี่บรรยากาศทุ่งนานะครับนี่ละแวกแถวนี้ในนายาวไปนู่นนาแม่นะครับนี่ก็ นาป้านะครับติด ห่างจากถนนดำนิดนึงแต่ว่า <coughs> ปัจจุบันนี้ก็ยังอาจจะราคาไม่เท่าไหร่แต่อนาคตเนี่ยอีกสักสิบยี่สิบปีเนี่ยผมว่าไม่ต้องห่วงนะถ้าถ้าถ้าประมาณถ้าไม่ไกลมากแต่มันเป็นที่ตาบอดนะครับ ก็คือไม่มีทางเข้ามา แต่ยังไงก็ตามทางเข้ามาไม่เข้ามาแต่ยังไงก็ตามนะผมว่าแต่ยังไงอนาคตมันก็ต้องราคาก็ต้องสูงขึ้นตามตาม ตามอะไรตามตาม ตามเศรษฐกิจโลกหรือตาม กาลเวลาของมันนะครับมูลค่าตามกาลเวลาอันนี้คุณแม่ก็กำลัง แซมต้น ต้นที่มันเขาเรียกว่าอะไร ต้นที่มันหนาเนาะแซมเข้าไป ตัวตัวไม่มีตัวที่เขาเรียกว่าเพื่อนมันเนี่ยอย่างเงี้ยหนาๆอย่างเงี้ยเนี่ยหนาๆอย่างงี้นี่นี่นะครับเอาไปได้เนี่ยเอาไปได้แต่ตอนนี้ไม่ไม่ทำเพราะว่า แม่เขามีธุระที่จะต้องไปด้วยเขาก็จะ หมดกล้าเขาก็จะไปเขาก็จะไปทำผมก็จะไปทำของผมก็จะไปซักผ้าห่มหมอนมุ้งผมปั่น พอปั่นเสร็จผมก็จะทำงานวิชาการเกี่ยวกับ งานนั่นแหละวิชาการโรงเรียนผมต่อสักหน่อยนะครับในวันนี้ไม่มีอะไรวันนี้คงไม่ได้ไปไหนลูกก็ไม่ได้ไป เพราะว่าสัปดาห์หน้ามีภารกิจก็ต้องลาโรงเรียนสามวันไปเกี่ยวกับงาน ของราชการเกี่ยวกับที่ดินนะครับก็เลยต้องต้องต้องไปติดต่อ ก็เลยต้อง ต้องลาหลายวันหน่อยนะครับอ่ะนี่แหละครับก็เล่าให้ฟังในวันคลิปวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับพฤษภาคมสองห้าหกห้านะครับแต่ออกอากาศก็ อาจจะยืดเยื้อไปหน่อยเพราะว่าไม่มีเวลามานั่งตัดเท่าไหร่แต่ก็ ดีกว่าไม่มีคลิปออกอากาศนะครับนะก็บอกวันที่ให้พี่น้องได้รับชมว่าเป็นการอัดคลิปนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่การ ถ่ายแล้วลงเลยก็ไม่ใช่นะครับนี่ครับก็บรรยากาศในการดำนานะครับในวันนี้อ่ะเอาล่ะนะครับก็กล้าสิบเอ็ดมัดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วสองคนก็ เร็วหน่อยคุณแม่เขาดำเร็วแต่ผมก็ดำช้านะครับตามภาษา <laughs> ทำได้เท่าที่ทำนั่นแหละนะครับช่วยได้เท่าที่ช่วยอย่างที่บอกนะครับ ก็ว่างๆก็มาทำนะครับไม่ว่างก็ไม่ได้มานะครับก็ว่าเพราะว่าเรามีอาชีพประจำอยู่แล้วนะครับที่เห็นผมมาทำเนี่ยผมก็ทำจริงนะครับผมไม่ได้สร้างภาพอะไรแต่อย่างใดนะครับสำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่ามาถ่ายรูปหรือเปล่า <laughs> จริงๆแล้วไม่เลยนะครับจริงๆแล้วถ่ายถ่ายแล้วก็ทำไปอย่างวันนี้ทำอย่างวันนี้ถ่ายพรุ่งนี้ผมก็ไม่ถ่ายแล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆก็คือเรื่องของการดำนาซ่อมนาผมก็ไม่ไม่ทำแล้วนอกจากจะมี การเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับที่จะนำเสนอคลิปอะไรเงี้ยผมก็จะถ่ายนะครับปกติของการคนทำคลิปคนรักการทำคลิปมากกว่า ได้ถ่ายมันก็มีความสุขในเรื่องนึงนะครับถามว่ายอดวิวจะสูงไหม คงไม่สูงหรอกครับนะเพราะว่าช่องเราไม่ได้ติดตลาดอะไรเหมือนชาวบ้านเขานะครับนะดังนั้นการเกษตรในรูปแบบนี้ก็คือแบบนี้ นะครับผมทำเนี่ยก็คือกับคุณแม่เนี่ยก็คือไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงแต่อย่างใดเดี๋ยวอนาคตเนี่ยครับ <coughs> ทุกท่านอาจจะได้ชิมข้าวผมผ่านเพจหรือ <coughs> หรือแม้แต่ใน Facebook ส่วนตัวหรือแม้แต่ใน YouTube นะครับเดี๋ยวผมหาเงินสักสามหมื่นกว่าก่อน ผมจะไปซื้อโรงสีข้าวกล้องมานะครับนะ อ่าถ้าซื้อได้เมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้นแหละก็จะ ได้สีข้าวขายเลยโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางโดยจะเก็บข้าวไว้ได้เยอะๆหน่อยแต่ก็จะสีขายในรูปแบบนี้ต่อไปในอนาคตนะครับในอนาคตอันใกล้ใกล้นี้ ทำไมถึงบอกว่าอยากทำอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าเราไปซื้อข้าวในท้องตลาดยังไงยังไงอ่ะมันมีสารปนเปื้อนแน่นอนแต่นาที่เราผมทำกับคุณแม่อยู่เนี้ย ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ แต่ก็อาจจะมีปนเปื้อนไปบ้าง แต่ผมเชื่อว่ายังไงมันก็เป็นข้าวดีกว่าในท้องตลาดที่คุณคุณกินกินกันอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วคนที่สายสุขภาพเนี่ย นะควรจะ สนใจในจุดนี้ไว้ เพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืนยาวดังนั้นคนที่ จะดูแลสุขภาพเท่านั้นที่จะ อยู่รอดในสังคมต่อไปในอนาคตนะครับนะดังนั้นแล้วก็รอ ดูก่อนนะครับ ผมยังไม่มีเงินนะตอนนี้ผมพูดตรงๆถ้ามีเงินเนี่ยซื้อแน่นอนนะครับ เครื่องสีข้าวกล้องนะครับนะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเครื่องขนาดเล็กไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่นะครับ เราสีเราเราขายในกิโลละ สามสิบบาทสามสิบห้าบาทก็อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำขายเหมือนในเน็ตฮะในเน็ตเขาขาย กิโลละสี่สิบห้าบาทนะครับ แต่เราขายสามสิบก็อยู่นะครับ ผมว่านะ อ่านั้นเป็นเรื่องของอนาคตมาเล่าให้ฟังเฉยๆ <laughs> อ่าในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมกับคุณแม่จะกลับบ้านกันก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับครูจะให้ ฟรีสไตล์ครับ เจอกันในคลิปต่อไปบาย นะครับ จริงๆนาคนอื่นที่ระยะ ใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ ก็มันก็ยังไม่มีน้ำนะครับ แต่อย่างใดนะครับ เท่าที่ตามที่เห็นนี่นะครับ ก็ยังไม่มีใครมีน้ำนะครับเห็นไหมครับ อ่าติดถนนก็ยังไม่มีนะครับ นี่เห็นไหมเขายังไม่ได้หว่านก็มีนะครับ ดูนะครับ <laughs> นี่ยังไม่ได้หว่านก็มีนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับ ยังไม่มีน้ำก็มีนะครับนี่ ยังไม่มีน้ำ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้หว่านนะครับอ่าเดี๋ยวช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงแล้วก็ แดดออกแล้วก็ <coughs> หว่านได้แล้วนะครับนะเออ